สวัสดีค่ะตอนนี้เราก็มาอยู่ที่โครงการ ckk ก็คือแมปโรงเรียนจักรคำคณาธรนั่นเอง เข้ามาปุ๊บเราก็เจอเจ้าจักรคำขจรศักดิ์ก่อนเลย ทุกคนต้องได้มากราบมาไหว้ ไหว้เจ้าจักรคำ อันนี้ใครคุณครูสวัสดีครับนักเรียน ตึกนี้คือตึกอะไร ตึกจักรคำขจรศักดิ์หรือเรียกกันว่าตึกหนึ่งเป็นตึกสังคมเด็กจักรคำเขารู้กันว่าเป็นตึกสังคม ไปทวนต่อที่ตึกสอง มีกลุ่มคนกำลังนั่งอยู่ใครไอพีไอฟงไอบิ๊ก นั่งทำอะไร เขียนงาน ปั่นงานเออ เด็กจากคำน่าดูน่าช่วยด้วย <laughs> เด็กจากคำแล้วมาปั่นงานที่ตึกสอง ยิงช่วงใกล้สอบนะทุกคนปั่นงานกันเต็มตึกสองอันนี้ตึกห้ายังไม่เสร็จสมบูรณ์ ต้องรอการพัฒนาการต่อไปอันนี้ตึกหกนะทุกคน ตึกหก เหมือนของจริงมาก อันนี้ ลองขึ้นตึกไปดู อืมเลิศ เลิศมากดิวโปงห้าดาว สุดยอดอันนี้โดมหนึ่งร้อยสิบห้าปีแล้วมีเวทีตรงนี้ อันนี้ถือว่าเป็นแบบแบบแนะนำว่าโรงเรียนจากคำมันมีอะไรบ้าง จำลองให้เห็นเลยว่าแบบ มันอยู่ตรงไหนอะไรยังไง เด็กที่เข้ามาใหม่จะไม่รู้ว่าตึกหนึ่งตึกสองตึกสามคืออะไร อะไรแบบนี้ เด็กเดี๋ยวนี้มันชอบเล่นเกมเนาะโอเคไม่มีอะไรละจบแต่เพียงเท่านี้